พระพุทธเจ้าของเราท่านกล่าวว่าอิทถีมลังพรหมจริยัสสะ ผู้หญิงนี้เป็นมลทินแก่พรหมจรรย์ การประพฤติพรหมจรรย์นั้นมลทินหมายเลขหนึ่งคือผู้หญิง พระอานนท์เคยถามพระพุทธเจ้าของเราสอกแสก <coughs> บอกว่า จะทำอย่างไรหนอเกี่ยวกับมาตุคามขอพระศาสดาจงทรงชี้แจงในเรื่องนี้ มาตุคามก็คือผู้หญิง พระพุทธเจ้าบอกอย่ามองดูอานนท์อย่ามองดู พระอานนท์ท่านก็ถามต่อว่าถ้าจำเป็นจะมองดูล่ะครับ ก็อย่าพูดด้วย ถ้าจำเป็นจะพูดด้วยล่ะ ก็พูดแต่สิ่งที่มันจำเป็นที่เป็นอรรถเป็นธรรม เท่านั้นแล้วก็เสตุฆาต ทำลายสะพานการเชื่อมต่อกันเสีย นี่ระวังให้ดี ไม่ใช่ว่าเสริมเสน่ห์เสริมมงคลแล้วก็พากันไปเสริมต่ออยู่ที่ไหนล่ะ <laughs> ไม่เป็นท่าและอย่างนั้น มันวิ่งแล่นเลยไปที่เรียกว่า อาจจะสาลีแล่นเลยไป เพราะนั้นเรื่องนี้ให้ระวังมากอาตมาตั้งหัวข้อเป็นภาษาบาลี นิเคปบทเบื้องต้นนี้ว่า พลังจันโทพลังสุริโยพลังสมณพามนาพลังเวลาสมุทัสสะพลาติพลมิติโย เป็นพระบาลี ในโลมกัสสปะชาดก พระไตรปิฎกเล่มที่27คุตตกนิกายข้อที่ 1265 ถึง 1273 หน้าที่ 261 เรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องนารีพิฆาต พระศาสดากล่าวว่าพลังจันโทพลังสุริโยพลังสมณพามนาพลังเวลาสมุทัสสะพลาติพลมิติโย แปลว่า พระอาทิตย์พระจันทร์มีกำลังกล้า สมณพราหมณ์ก็มีกำลังกล้า ฝั่งมหาสมุทร ก็มีกำลังกล้า พวกนี้มีกำลังพระอาทิตย์มีกำลังกล้าร้อนแรง พระจันทร์มีกำลังกล้า ยิ่งกว่าดวงดาวทั้งหลาย สมณพราหมณ์ มีกำลังกล้ายิ่งกว่าบุคคลทั้งหลาย ฝั่งแห่งมหาสมุทรมีกำลังกล้าสามารถที่จะต้านทานโต้คลื่นใหญ่เท่าภูเขาอย่างพายุเก ถล่มมาก็แหลกลานพินาศตั้งแต่ต้นไม้ต้นไร่แต่ฝั่งทะเลแถบชุมพรก็ยังคงอยู่ เรียกว่าพลังเวลาสมุทัสสะ พลาติพลมิติโย กำลังทั้งหลายที่กล่าวมานั้น ผู้หญิงมีกำลังมากกว่ากำลังทั้งหลายเหล่านั้น สามารถที่จะทำลายสมณพราหมณ์ผู้มี ฤทธิ์มีเดชมีกำลังกล้ายิ่งกว่าคนทั้งหลายได้ นี่เป็นบท สรุป ให้เราได้ทราบว่า พระนิกรธรรมวาทีถ้าหากเรื่องราวมันเป็นจริงดังที่ข่าวนั้น ก็พ่ายแพ้ต่อกำลังอันนี้ เพราะกำลังอันนี้รุนแรงมากถูกนารีพิฆาตเข่นฆ่าจนอาสัน จากพรหมจรรย์อันประเสริฐของพระศาสดาเสียแล้ว มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่เอง เรื่องที่กล่าวมาเมื่อกี้นี่เป็นเรื่องที่เคยมีมาแล้วในอดีต จะขอเล่าให้ฟังว่าในเรื่องโลมะกสปชาดกนี้พระพุทธเจ้าท่านเล่าเอง ในตอนเย็นๆวันหนึ่งที่เชตวันมหาวิหาร ท่านปรารภพระภิกษุองค์หนึ่งท่านต้องการ จะศึกหาลาเพศไปเมื่อไปบิณฑบาตแล้วไปพบผู้หญิงสวยคนหนึ่ง เพียงแต่เขาใส่บาตรให้เท่านั้น ท่านไม่ได้สำรวมอินทรีย์ ตาท่าน มองเห็นแล้วท่านไม่สำรวม ท่านก็อยากมองอีก แล้วก็เป็นภาพติดใจเกิด imaginate อยู่ตลอดกาลในจิตในใจอยากพบอยากเห็น อยู่ไม่ได้กินไม่เป็น กินข้าวบหวานจานเกงโบเสบไข่ใจ ถ้าอยากสึกเขาคือนกเขาเขาอยู่ตุ่มสิเงางวมพ่วมถูกง่อยคนเงินค้อนคำบอลืมค้อนใหม่ พรหมจรรย์ก็เศร้าหมอง ศรัทธาของเธอ ก็คลอนคลายจากการประพฤติพรหมจรรย์ ศีลวัตรของเธอก็เศร้าหมองไม่ตั้งใจสำรวมประพฤติปฏิบัติอินทรีย์ทั้งหลายก็เศร้าหมองผิวพรรณก็เศร้าหมอง หลังจากนั้น ความเป็นอยู่ของเธอก็ไม่มีความสุขไม่พอใจ ไม่ยินดีในเสนาสนะป่าอันสงัด เธออยากจะโลดแล่นทะยานออกไปสู่ทางนอกหาผู้หญิงคนนั้น ภิกษุทั้งหลายก็ช่วยประคับประคองพูดหว่านล้อมด้วยเหตุผลต่างๆเธอก็ยังไม่สามารถที่จะถอดถอนความรู้สึกเหล่านั้นออกจากใจได้ เขาเลย เล่าให้พระศาสดาฟังพระศาสดาก็เลยเรียกเข้ามา แล้วก็เล่าให้ฟังว่า ภิกษุ เธอเปรียบเหมือนต้นไม้น้อยๆเมื่อถูกแรงลมย่อมหวั่นไหวเพราะเหตุแห่งเธอไม่สำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเธอ แม้แต่ภูเขาใหญ่อย่างเขาหิมวันหรือสิเนรุราช เมื่อถูกแรงลมพัด อย่างรุนแรงยังสะท้านสะเทือน ไฉนเล่าต้นไม้เล็กๆอย่างเธอ จะไม่หวั่นไหว ภิกษุไม่เพียงแต่เท่านี้ แม้ตัวเราตถาคตเองก็เคยพบเคยเห็นมาแล้วในอดีต แล้วท่านก็เล่าให้ฟัง ย้อนหลังไป จากภัทรกัปนี้ นานมาแล้ว ท่านก็เล่าต่อไปว่า พระโพธิสัตว์ ได้เกิดอยู่ในตระกูลพราหมณ์ปุโรหิต เป็นเพื่อนกัน กับโอรสของพระเจ้าแผ่นดินผู้ครองแคว้นกาสี หลังจากนั้นได้ไปศึกษาเล่าเรียนวิชาความรู้ในสำนักครูบาอาจารย์เดียวกัน จบวิทยายุทธมาด้วยกัน แล้วต่อมาพระราชบิดาแห่งโอรสกษัตริย์นั้นได้มอบราชสมบัติให้แก่ พระราชโอรส แล้ว พระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นเพื่อนกันเป็นลูกของปุโรหิตก็มาคิดได้ว่า ถ้าหากเราจะอยู่ที่นี่ต่อไป เพื่อนของเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วจะต้องสถาปนาเราเป็นอุปราช ประโยชน์อะไรที่เราจะต้องอยู่ครองเรือนซึ่งมันเป็นทุกข์ ท่านท่องเที่ยวไปใน สวรรค์ แล้วก็กลับคืนมาท่านเพ่งฌานอย่าง จิต จนเร่าร้อนไปจนถึงสวงสวรรค์ แล้วพวกเทวดาทั้งหลาย <coughs> ก็เกิดอิจฉาขึ้นมา เพราะว่าดาบสคนนี้ถ้าเกิดทำกาละมรณภาพไป ด้วยเดตบะเดชะแห่งฌานกสิณ อำนาจจิตอันนี้ เขาสามารถที่จะปรารถนาเมื่อวาระจิตสุดท้าย ให้เป็นเทวดามเหสักที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าเราก็ได้ เหล่านี้ก็จะเป็นริ้วล้อบริวาร ของดาบสคนนี้ ถ้าฉะไหนเสียเราควรขจัดดาบสคนนี้ก่อนที่จะได้มาเป็นใหญ่เป็นโตกว่าเรา นี่ท่านหลายฟังแล้ว ถ้าคิดไม่ลึกๆก็คงจะ มีความเข้าใจน้อยหน่อย ผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชแต่ยังมีกิเลสตัณหานั้น เป็นที่อิจฉาพยาบาท <coughs> ของบุคคล ได้มาก มีลาภสักการะเสียงเยินหยอพูดง่ายๆอย่างในโลกแผ่นดินเหล่านี้ พระองค์ใดเด่นๆดังๆมีฤทธิ์มีเดช <coughs> ลือชาปรากฏ จะมีคน หนึ่งถูกอิจฉาจากนักบวช ชนิดเดียวกัน สองถูกอิจฉาจาก คนนอกศาสนา ศาสนาอื่นถ้าเขาอิจฉาศาสนาเขาจะต้องพยายามจ้อง ที่จะทำลายบุคคลผู้เป็น key master เป็นกุญแจดอกสำคัญให้สังคม <coughs> ขอประทานอภัย ถ้าลัทธิตรงกันข้าม ไม่ปรารถนาดีต่อศาสนาหรือไม่ปรารถนาดีต่อการเมือง พระสงฆ์องค์เจ้า นี่อยู่ในสถาบันหลักอันหนึ่ง ของ ประเทศคือสถาบันศาสนา ตัวพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญดึงดูดจิตใจเป็นบุคคลสำคัญของสถาบัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยเกื้อกูลแก่การปกครองรัฐประศาสนศาสตร์ ถ้าลัทธิที่ไม่ ปรารถนาดีต่อ การเมืองระบบการเมืองก็ดีหรือไม่ปรารถนาดีต่อศาสนาระหว่างศาสนาก็ดี เขาจะมุ่งจ้องคอยทำลาย บุคคลที่มีความสำคัญนั่นแหละซะก่อน พูดง่ายๆอย่างเรื่องกำลังเล่าเนี่ยเทวดาเขาก็อิจฉาว่าท่านนี่เก่ง อีกหน่อยท่านก็จะมาเป็นใหญ่เป็นโตกว่าเราบนสวงสวรรค์ ต้องหาวิธีทำลาย ทำยังไงจะทำลายได้ท่านมีฤทธิ์มีเดชมีฌานมีกสิณแก่กล้า ในการมีฤทธิ์มีเดชที่มีฌานมีกสิณแก่กล้านั้น มันเป็นเพียงการสะกดกั้น repression พูดภาษาฝรั่งว่า repression of the mind สะกดกั้นจิตไว้ repression of defilement สะกดกั้นพวกกิเลสตัณหาไว้ ไม่ใช่ทำลายกิเลสตัณหาถึงรูดถึงรากมัน จึงสามารถที่จะทำลายได้อาศัยช่องว่างเมื่อออกจากสภาพเหล่านั้น แผนนารีพิฆาตก็เริ่มขึ้น อันนี้อาตมารู้สึกเป็นห่วงในภาวะปัจจุบัน นารีพิฆาตกลัวจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะกับพระสงฆ์องค์เจ้าผู้ที่มีบทบาทในพระศาสนายังหนุ่มยังแน่น ถ้าสมมุตินะสมมุติว่าใครไม่ปรารถนาดีต่อศาสนา ลงทุนสัก10 ล้าน20 ล้าน50 ล้านแล้วแต่ความสำคัญ ของพระสงฆ์องค์เจ้าองค์นั้น วางแผน ทำลาย โดยใช้เครื่องมือคือนารีพิฆาต ผู้หญิงสวยๆงามๆมีเสน่ห์เย้ายวนมีเทคนิคในการ ชักชวน นักบวชนี่ ถ้าบวชแต่น้อยยิ่งโง่นะเพราะไม่เคยผ่านประสบการณ์ เรื่องราวอันเป็นธรรมชาติอันนี้ <laughs> ท่านทั้งหลายอย่าลืม เหตุใด อจุตลือสีจึงถูกชูชกหลอกกินได้ง่ายๆในเรื่องพระเวสสันดรนั่นแหละบวชตั้งแต่น้อย เขาจะว่าคนในโลกเขาจะดีหมดเราหมด ที่แท้ยังไม่ทันเกมของชูชกเลย อันนี้ก็เหมือนกัน ยิ่งบวชมาแต่น้อยๆอย่างพระนิกรธรรมวาที ไม่เคยพบอะไรเลยมาเด่นมาดังมีเงินมีทองมากๆเอาแล้วสิที่นี่ถูกนารีพิฆาต อันนี้เราคิดดูเองว่าถ้าเกิด มันเป็นเองโดยธรรมชาติกฎกรรมก็แล้วไปแต่บางที ถูกพิฆาต โดยมีอะไรเงื่อนสนกลในลึกๆก็จะทำให้เราสูญเสียบุคลากรของชาติของศาสนา ซึ่งแผนนารีพิฆาตนี้ได้ใช้กันมาตลอด อย่างโลมกัสสปะเนี่ย ได้ออกไปบวช ความเป็นลูกปุโรหิตคิดว่าตนเองนี้จะได้เป็นอุปราชโดยไม่ปรารถนา เพื่อนเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็รีบออกมาบวชซะเลย บำเพ็ญสมณธรรมในป่านันทมูลกะได้ อำนาจเจโตวสีมีอำนาจเหนือจิตเกิดฤทธิเดชอภิญญาสมาบัติอภิญญา5สมาบัติ8หลังจากนั้นก็เล่นอยู่ในชานกีฬาสนุกสนานเพลิดเพลินเร่าร้อนถึงเวียงวังเทวาบนสวรรค์ พระอินทร์ก็วางแผนเลย เดี๋ยวจะมาใหญ่กว่าเรา ก็หาวิธีทำยังไงนะจะทำลาย ก็เลยมีการประชุมกันระหว่างเทวดาจะทำยังไง เทวดาก็บอกว่าไม่มีอะไรที่จะทำลายพวกนักบวชเพราะว่ากำลังนักบวชเนี่ยมาก มีอานุภาพมากมีฤทธิ์มีเดชมาก มีกำลังจิตสมาธิภาวนามาก เหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์มีฤทธิ์มีเดชเหมือนฝั่งแห่งมหาสมุทรมีฤทธิ์มีเดชมีกำลังแข็งกล้าขนาดไหนสมณพราหมณ์ก็เหมือนกัน ประมาทไม่ได้พวกเทวดาบอกหวาดกลัวพวกนี้ แต่พระอินทร์บอกว่าถึงอย่างไรก็ตาม กำลังของมาตุคามกำลังของผู้หญิง นี้ยิ่งเก่งกว่ากำลังของนักบวช เอาเถอะว่าแล้วก็เลือกนางอัปสรสวรรค์เลย จะเอาใคร ในที่สุดก็เลย ต้องเอาคนที่อยู่ในเมืองมนุษย์นั้น แล้วก็ไปเข้าฝันพระเจ้าแผ่นดินซึ่งเป็นเพื่อนกันบอกว่า ท่านต้องการความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในแผ่นดินนี้ไหม ถ้าหากท่านต้องการความเป็นจักรพรรดิมีอายุยืนยาวไม่แก่ไม่เฒ่าไม่ตาย มีศักดาเดชนุภาพเท่ากับพระอินทร์บนสวงสวรรค์แล้วก็ ท่านจงทำการบูชาปสุขาตยัน เอาสัตว์สี่เท้าสัตว์เลี้ยงพวกช้างม้าโค ลาทั้งหลายมาผูกสลักอย่างละร้อยแล้วก็ฆ่าบูชา แล้วพระเจ้าแผ่นดินบอกว่าแค่นั้นเราก็ทำได้ไม่ยากดอกฉันปรารถนา แต่ว่าบุคคลผู้ที่จะก่อพิธีปสุขาตยันผู้แข่งข้านั้น ต้องไปตามเอาฤาษี ชื่อโลมะกัสสปะ มาเป็นผู้เชือดคอฆ่าสัตว์เหล่านั้นบูชา ถ้าท่านทำอย่างนี้ เราปรารถนาดีต่อท่าน ท่านจะได้เป็นใหญ่ทั้งหมดในแว่นแคว้น ทั่วทั้งโลกท่านจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าแผ่นดินตื่นขึ้นมา เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็แปลกประหลาด เรียกประชุมเสนาอามาตย์ แล้วบอกว่าให้ไปตามโลมะกัสสปะ ดาบสอยู่ที่ไหนซึ่งเป็นเพื่อนของเราแต่ก่อนนี้ที่ออกไปบวชแล้ว เขาก็ไปหาตามหาในป่า ก็มีคนพบอยู่ที่เขานันทมูลกะ อามาตย์ก็พากันไป อามาตย์คนที่ไว้ใจซื่อสัตย์ที่สุดคือไสหอามาตย์ ไสหะอมาตย์ได้เดินทางไป ด้วยพลในกาย เมื่อไปถึงแล้วก็เลยพอดีบอกให้เขารอไว้ก่อนตนเองก็ขึ้นไปเจรจากับโลมกัสสปะดาบสบอกถึงความปรารถนาของพระราชาต้องการให้ท่านไปทำประกอบประสุคาตยัน เพื่อจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพร้อมกันนั้นก็จะให้ โลมกัสสปะ ดาบสนี้ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินแบ่งกันคนละครึ่งหนึ่ง ในโลกเนี่ย ขอบเขตกันทัศสีมามณฑลสองพระองค์จะได้เป็นอันเดียวกันดีกว่าท่านจะมากินหัวเผือกหัวมันในป่า ป้าก็ว่าโลมกัสสปะชาดก อโลมกัสสปะดาบสเนี่ย ประกาศออกมาว่าเราไม่ปรารถนาเลย ในสิ่งเหล่านั้นทรัพย์สมบัติความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิต่างๆเราไม่ปรารถนา ยิ่งจะให้เราไปฆ่าไปเบียดเบียนนี่เราไม่มีศีลมีธรรมอย่างนั้นดอกเราทำอย่างนั้นไม่ได้อาธรรมอย่างนั้น ท่านกล่าวว่าอภิเจปตมาทายะอนาคาโรปริภเจซาเยวะชีวิกาเสยโยยาจาธรรมเมนะเอวัตนา ถึงแม้จะเป็นนักบวชต้องอุ้มบาตรดินขอทานเลี้ยงชีพ นั่นแหละดีกว่าการแสวงหาโดยไม่เป็นธรรมจะดีอะไร และท่านก็พูดต่อไปว่าอภิเจปตมาทายะอนาคาโรปริภเชอันยังวิหิงสยังโลเกอภิรัชเชนะตังวรัง ถึงแม้จะเป็นนักบวชต้องอุ้มบาตรขอทานเลี้ยงชีพเขากิน แต่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ความเป็นอยู่อย่างนั้นแหละประเสริฐกว่าความเป็นพระราชาในโลก เราจะต้องไปทำไมไปเป็นพระราชาเดี๋ยวนี้เราประเสริฐกว่าพระราชาว่าอย่างนี้ ไสหะอมาตย์ก็ หมดปัญญา ที่จะเอาโลมกัสสปาดาบสมาทำประกอบพิธีประสุคาตยันได้ ก็กลับคืนไปแจ้งความแก่พระราชา พระราชาก็หมดปัญญาเหมือนกัน แล้วในคืนนั้น พระอินทร์ก็มาปรากฏอีก เข้าฝันอีกบอกว่าทำไมไม่เอามาเล่าในเมื่อท่านอยากจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเดี๋ยวท่านจะล้มหายตายจากซะก่อนท่านไม่อยากเหรอ ท่านก็บอกว่าเราอยากจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิสุดหัวใจแต่ทำยังไง ท่านโลมกัสสปะท่านไม่ยอมกลับมาเลย หมดมีปัญหาอยู่ตรงนี้ เทวดานั้นพระอินทร์นั้นก็บอกว่า จะไปยากอะไรแล้วลูกสาวธิดาของท่าน ผู้สวยสดงดงาม จันทวดีนั้นให้นางนั้นแหละไปกับไสหะอมาตย์บอกว่า เมื่อท่านทำเป็นสุขาตยันเสร็จเรียบร้อยจะแบ่งแคว้น จักรพรรดิทั้งหมดให้ แล้วจะมอบธิดาลูกสาวคนสวยให้เป็นอัครมเหสีด้วย เพียงแค่นี้ขี้คร้านที่ นักบวช ผู้อยู่ในป่าในเขานั้น จะวิ่งรี่มาทันที เข้าทีทั้งคิดได้อย่างนี้เช้ามาก็สั่งไสหะอมาตย์ไปอีก พร้อมทั้งลูกสาวคนสวย คือนางจันทวดีแต่งตัวอย่างสวยสดงดงาม ก็พากันไป ไปก็เล่าเรื่องให้ฟัง พอ ฤาษีโลมกัสสปะได้เห็นเท่านั้น เหลือบเห็นนางจันทวดีเท่านั้น สติสัมปชัญญะซึ่งไม่เคย ควบคุมฝึกฝนมาก่อนฝึกแต่สมาธิล้วนๆ จิตก็ตกเคลื่อนจากสมาธิ ลุ่มหลงความสวยงามของนางอยู่ใต้อำนาจแห่ง อารมณ์อันเกิดขึ้นในจิตในใจคือความรู้สึกไปทางกามารมณ์ทางเพศ ยิ่งได้ข่าวว่าพระราชาจะมอบธิดามอบลูกสาวให้ถ้าหากท่านไปทำประสุคาตยัน แล้วจะได้ แบ่งทรัพย์สมบัติราชสมบัติให้ ท่านก็ลืมหมดสิ้นภาวะของความเป็น ฤาษี ถามตอกย้ำกับไสหอมาตย์ ถึง3 ครั้งว่าจริงหรือพระราชาจะมอบธิดา จันทวดีให้แก่เราบอกจริง พอพูดอย่างนั้นถึง3 ครั้ง โลมกัสสปะก็เดินทางเข้าเมืองในคืนนั้นชาวบ้านชาวเมืองพระราชามีความดีอกดีใจจะได้เป็นใหญ่เป็นโต ลูกสาวของพระราชาก็มีความพอใจเหมือนกัน ในคืนนั้น ก็นอนอยู่ในห้องบรรทมที่พระ ราชาจัดไว้ปูลาดด้วยยี่ผูอย่างดีแล้วความหวัง ของโลมกัสสปะก็หวานหวังแต่ในเรื่องนางจันทรวดี พอถึงวันรุ่งขึ้น ประชาชนหลั่งไหลกันมาเต็มหน้า ลานหลวง พวกสัตว์ช้างม้าโค ซึ่งผูกไว้ที่จะทำประสุคาตยัน ก็ผูกไว้ในหลัก ฤาษีโลมกัสสปะก็เอาดาบอันคม กริบมันว่า ออกมากำลังจะเชือดคอสัตว์เหล่านั้นด้วยความหวังที่จะได้มีความสุขขึ้นสวรรค์ดิบๆกับนางจันทวดี พวกสัตว์ทั้งหลายเห็นอย่างนั้นมันก็ร้อง มันร้องหวาดกลัวต่อความตายมรณะภัยที่จะมาถึง ประชาชนทั้งหลายที่อยู่ในลานหลวงก็อึงมี่ตกตะลึงอีกเหมือนกัน นึกว่าใครจะเป็นคนฆ่าสัตว์ที่แท้ก็คือโลมกัสสปะฤาษีผู้มีชื่อเสียงโด่งดังนี่เอง นางอาจันทรวดีก็แต่งตัวสวยงามอยู่ข้างๆนะ ชาวบ้านเห็นสัตว์ทั้งหลายร้องก็เบือนหน้าหนี แล้วก็สังเวชสลดใจแม้แต่เทวดา ที่อยู่บริเวณนั้นก็สลดใจอีกเหมือนกัน ชาวบ้านทั้งหลายก็เลยพากันร้องเพรียกขึ้นมาว่า พลังจันโทพลังสุริโยพลังสมณพามนาพลังเวลาสมุทัสสะพราติพลมิทิโย โอ้พระอาทิตย์มีกำลัง พระจันทร์มีกำลังสมณพราหมณ์ที่ว่ามีกำลังกล้าเหมือนฝั่งมหาสมุทรที่มีกำลังกล้า แต่แล้ว กำลังของผู้หญิงอย่างนางจันทรวดีนี้ ยิ่งไปกว่ากำลังของสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นดูสิโลมกัสสปะ ดาบสผู้เก่งกล้าในฌานกสิณยังยอมสยบ เพื่อจะมาเป็นทาสของนางคนนี้ พอพูดอย่างนี้เอง โลมกัสสปะ ดาบสดีนะเนี่ยยังไม่เข้าโรงแรมม่านรูดซะก่อนเนี่ย ก็สังเวชตลอดใจถึงถ้อยคำเหล่านั้นเป็นคำเทศของชาวบ้านก็หยุดการเชือด เงื้อดาบแล้วก็จุดไว้ หลับตาพริมน้อมจิตระลึกถึงฌานกสิณพวกที่มีอยู่ในอารมณ์แห่งสมาธิที่เป็น นิมิตแห่งสมาธิ หลังจากนั้น ท่านก็สามารถทำอุคหะและปฏิภาคแห่งสมาธิเกิดขึ้นเข้าสู่ฌานจตุตถฌานน้อมไปสู่ละหุตะสัญญาความเบาแห่งกาย ลอยล่องขึ้นไปบนอากาศแล้วประกาศกับพระราชา บอกว่าแว่นแคว้นทั้งหลายจงเป็นของท่าน นางจันทวดีจงเป็นของท่าน เราไม่ปรารถนาแว่นแคว้น เราขอถืออุ้มบาตรดินขอทานกินดีกว่าประเสริฐกว่าความเป็นพระราชา แล้วแสดงธรรมให้แก่พระราชาฟังถึงโทษแห่งการฆ่าสัตว์เหล่านั้นไม่มีประโยชน์เป็นการเบียดเบียน หลังจากนั้นก็กลับสู่เขานันทมูล เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้แต่ ผู้ที่เก่งกล้ายิ่งกว่าพระนิกรก็ถูกนารีพิฆาตเอาเกือบจะล่มจม พระพุทธเจ้าพูดเรื่องนี้จบก็เล่าแก่ภิกษุทั้งหลายฟังว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดาบสโลมกัสสปะนั้นก็คือเราตถาคตนี่แหละ เราเคยพ่ายแพ้สยบลงต่อกามถึงขนาดนั้น ก็มีมาแล้ว ส่วนไสหอมาตย์ที่ไปเชิญชวนเรานั้น ก็คือ พระสารีบุตร ส่วนนางจันทรวดีก็คือนางจันจินจมานวิกาเอาละเป็นอันว่า พระพุทธเจ้าท่านแสดงให้ฟังเธอเปรียบเหมือนต้นไม้น้อยๆต้นหนึ่งทำไมจะถูกแรงลมไม่หวั่นไหว แม้แต่เขาสุเนนุราชอย่างเราก็หวั่นไหวมาแล้วเธอจงสำรวมระวังเรื่องนารีพิฆาตอิทธิมาลังพรหมจริยัตตะผู้หญิงเป็นมลทินแก่พรหมจรรย์ เพราะเหตุนั้น ยิ่งมีเงินมากนั่งรถเก๋งติดแอร์ ซะมีเงินเป็น10 ล้าน100 ล้านอย่างนี้ยังหนุ่มยังแน่นนารีพิฆาตได้ง่ายดายทีเดียวอย่างพระนิกร